สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเราอีกครั้ง วันนี้เราจะพาทุกคนไปรีวิวหนึ่งในปืนพกที่โด่งดังที่สุดตลอดกาลอย่าง Glock สิบเก้า ปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งยังคงเป็นอาวุธพกพาขนาดกระทัดรัดที่ทรงพลัง และยังคงเป็นมาตรฐานของปืนพกในระดับเดียวกัน ด้านรูปลักษณ์ภายนอก Glock สิบเก้า รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงเอกลักษณ์ของ Glock ไว้อย่างครบถ้วนไม่ว่าจะเป็นโครงโพลิเมอร์ที่แข็งแกร่ง รูปทรงเรียบง่ายและการออกแบบที่เน้นประโยชน์ใช้สอย แต่ในรุ่นนี้ก็มีการปรับปรุงที่น่าสนใจ เช่นพื้นผิวของด้ามจับที่ถูกออกแบบให้มีความกระชับมือมากขึ้น บริเวณใต้โกร่งไกก็ถูกตัดเว้าเพื่อให้จับได้ถนัดขึ้น ร่องจับสไลด์ด้านหน้าและหลังลึกขึ้น ช่วยให้จับสไลด์ได้มั่นใจและสะดวกยิ่งขึ้น ทั้งยังมีรางเสริมใต้ลำกล้องที่รองรับอุปกรณ์เสริมต่างๆไม่ว่าจะเป็นไฟฉายหรือเลเซอร์ด้วยขนาดที่กระทัดรัดพกพาสะดวกแต่ยังให้ความสบายในการยิง ทำให้เหมาะสำหรับพกประจำวันหรือใช้ในสนามยิงปืน ด้านสมรรถนะ Glock สิบเก้า ปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงขึ้นชื่อในเรื่องความน่าเชื่อถือและความแม่นยำอย่างต่อเนื่อง โดยใช้กระสุนขนาด เก้า มิลลิเมตร ซึ่งสมดุลทั้งพลังและการควบคุมปืนรุ่นใหม่นี้มาพร้อมลำกล้อง Marksman ที่ได้รับการพัฒนาให้ยิงได้แม่นยำยิ่งขึ้น โดยเฉพาะในระยะกลางระบบไกใหม่ให้ความรู้สึกที่คมชัดขึ้น ทั้งการเหนี่ยวไกและการรีเซ็ตก็สั้นลง จึงสามารถยิงต่อเนื่องได้รวดเร็วและแม่นยำ ตัวแมกกาซีนมาตรฐานบรรจุได้ สิบห้า นัด และยังสามารถเปลี่ยนเป็นแม็กขนาด สิบเจ็ด หรือ สามสิบสาม นัดได้ตามต้องการการดีดถอยก็อยู่ในระดับที่ควบคุมได้ง่าย แม้ยิงต่อเนื่องหลายๆ นัดจุดเด่นที่ทำให้ Glock สิบเก้า รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า แตกต่างจากคู่แข่งคือความเชื่อถือได้ในระดับตำนานดูแลง่าย และสามารถปรับแต่งได้หลากหลาย Glock ยังคงใช้ระบบ Safe Action ที่มีความปลอดภัยถึง สาม ชั้นในตัวให้ผู้ใช้มั่นใจทุกครั้งที่เหนี่ยวไกระบบเปลี่ยนแผ่นหลังด้ามจับก็ยังคงอยู่ ทำให้สามารถปรับให้เข้ากับมือแต่ละคนได้อย่างลงตัว อีกทั้งยังขึ้นชื่อเรื่องความทนทานสูง ไม่ว่าจะเป็นโคลนทรายน้ำหรือสภาพอากาศที่เลวร้าย Glock สิบเก้า ก็ยังสามารถทำงานได้อย่างไม่มีปัญหา ด้วยความเรียบง่ายและประสิทธิภาพที่ยอดเยี่ยม ทำให้ Glock สิบเก้า เป็นที่ไว้วางใจทั้งในวงการทหารตำรวจและผู้ใช้งานทั่วไปในเรื่องของราคา Glock สิบเก้า ปี สองพันยี่สิบห้า อยู่ในกลุ่มราคากลางโดยเฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นหนึ่งพัน ถึง สองหมื่นสี่พัน บาทขึ้นอยู่กับร้านค้าและอุปกรณ์เสริมที่มาพร้อมกัน เมื่อเทียบกับคุณภาพความทนทานและชื่อเสียงแล้วถือว่าคุ้มค่าอย่างมากไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ใช้ใหม่ที่กำลังมองหาปืนพกตัวแรก หรือเป็นมือโปรที่ต้องการอัปเกรดปืนรุ่นนี้ก็ยังคงเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆที่น่าไว้ใจสรุปแล้ว Glock สิบเก้า ปี สอง พันยี่สิบห้า ไม่ได้เปลี่ยนอะไรจนสุดโต่งแต่มุ่งปรับปรุงจุดเด่นให้ดียิ่งขึ้น ด้วยโครงสร้างที่แข็งแรงสมรรถนะที่เสถียรและความสบายในการพกพาตลอดวันมันยังคงเป็นมาตรฐานของปืนพกขนาดกลาง หากคุณกำลังมองหาปืนที่สมดุลระหว่างขนาด พลังและความน่าเชื่อถือ Glock สิบเก้า ยังคงเป็นตัวเลือกที่ไม่มีใครล้มได้ง่ายๆ